ดีใจ
ก็ดีใจที่ได้มาร่วมทริปกับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะสำหรับตัวผมเองแล้วมันก็ถือว่านานเหมือนกันนะที่ไม่ได้มาเที่ยวด้วยกันแบบนี้ หรือว่าได้มาทริปต่างประเทศแบบนี้นะฮะนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผ่านมานานแล้ว แต่ยังรู้สึกว่าสนุกครับสนุกอยู่เหมือนเดิมนะฮะก็ขอบคุณ TrueMove H นะฮะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่เรียกได้ว่าร่วมสนุกกันนะ จนทำให้ได้มาเจอกับพวกเราสองคนและมีกิจกรรมดีๆ3 วัน 2 คืนในประเทศสิงคโปร์ครับผม อะไรพูดไหม
ของผมก็เป็นครั้งแรกฮะที่มาทำอะไรอย่างนี้ฮะ ก็ ต้องบอกว่าใหม่มากครับ แล้วก็ เราหลายๆคนอาจจะ ชอบอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอตัวจริงอาจจะเกลียดก็ได้ทำไมมันไม่หยุดพูดเลยทำไมมัน เล่นทั้งวันทำไมมันสนุกสนานเนี่ยแต่คือก็คืออยากให้สนุกครับด้วยความที่เป็นครั้งแรกเราก็เต็มที่กับมันทั้งคู่ครับ ก็ หวังว่าครั้งนี้ก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่วันแรกฮะน่าจะเป็นความทรงจำหนึ่งฮะที่เราทุกคนจะจำไว้ด้วยกัน แล้วก็เวลาที่เรามีความสุขฮะช่วงเวลาความสุขมันจะเร็วมากซึ่งทริปครั้งนี้ช่วงเวลาของผมมันผ่านไปเร็วมากครับผมขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับ มีแฟนๆหลาย ๆ คนนะบอกชอบน้องนนท์พูดเยอะผมแนะนำลองเอานนท์ไว้ห้องนอนสักคืนสองคืน
2 คืนนี้เรานอนเที่ยงคืนไม่ก็ตีหนึ่ง
ไม่เหงาปากเลยจริงๆ ไม่เหงาหูไม่ได้พูดเลยนะใช่
ครับผม ไม่เหงาปะเหงาหูครับผม
ผมก็อืม นนท์พูดมาผมก็อืมใช่นนท์
บางทีเขาก็ไม่ได้ฟังเขากดเกมของเขาไป เขาก็ทำเหมือนว่ารับรู้แล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่อดทนนนทนนท์ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ
เย้